สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้แนะนำรถสองคันนะครับ คันแรกเป็น อ่า จอห์นเดียนะครับ จอห์นเดีย ห้าศูนย์สี่ห้า รถขนาด สี่สิบห้า แรงม้านะครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่ ตีสักประมาณรุ่น M เล็กๆ เท่ากับ M ห้าพัน หรือ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ของคูโบต้านะครับ อ่า คันที่สองเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้เช็คพร้อมใช้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ผัน ด้านหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ผานหลังใหม่นะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ คันคูโบต้าราคา สามแสน สามแสนกับเก้าพันบาทนะครับ สามแสนเก้าพันบาท คันจอห์นเดียคันนี้ รถไม่เดิมๆไม่มีรั่วซึมนะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี หกสิบ นะครับ ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลังตามสภาพก่อนนะครับ ถ้าเอายางใหม่สี่เส้นก็ เอาตามสภาพนี้ก่อนนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบทั้งสองคันนะครับ คันนี้จะมีใบดันกับผานหกนะครับ รถสวยแห้งดีนะครับ ยางหลังสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ค่อยสวย แต่ไม่แตกไม่ร้าว รถน่าจะดันดินนะครับ มันก็เลยตะกุยดอกหมดไว ครับ รถแห้งสีเดิมนะครับ เดิมๆทั้งคันเลย ถ้าล้อก็เหลืองอองตองนะครับ คันนี้ขายราคาเบาๆนะครับ สามแสนกับ ห้าหมื่น สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาดีไม่แตกนะครับ คันนี้ เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับตัวใบดันนี้ทั้งใบนะครับ เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเก็บสีให้นะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ เช็คพร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ผานก็เป็นผานใหม่นะครับ คันนี้ สามแสนกับเก้าพัน บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ ลดได้ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้ ช่างไก่ลองคันนี้ก่อน มาดูคูโบต้าก่อน เครื่องดีนะครับ ควันไม่ดำนะครับ ควันไม่ดำไม่ขาว ไฮดรอลิก <coughs> ขึ้นลงเร็ว ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ คันนี้เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ถ่ายถ่ายนี่ เดี๋ยวดูเอาไป ถ่ายหน้างานจริงนะครับ อันนี้ถ่ายไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ ฐานเข้าดีนะครับ ฐาน ห้า วี เจ็ด ที นะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญ สาขาสองนะครับ ทางเข้าอำเภอก่อนจะเข้าอำเภอวัดไอสามหมอนะครับ มาจากทางศรีธาตุนะครับ ชมรถกันต่อนะครับ เครื่องเกียร์ดีคันนี้เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อย เก็บโรคเก็บซึม ยางใหม่สี่เส้น ผานหลังใหม่นะครับ ราคา สามแสนกับเก้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตัวนี้ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เดี๋ยวมาดูดันดินดูนะครับ สักเกียร์หนึ่ง อันใหม่ดันหน้าใหม่นะครับ กินลึก อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีขายนะครับ ผานขุด ใบดันใหม่นะครับมันจิกลึก เข้าดี เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ เช็ครั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวก้างตัวนี้ใส่ให้นะครับ เดี๋ยวก้าง หม้อน้ำปกตินะครับ เครื่องก็อยู่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรถ ไม่มีรั่วซึมนะครับอันนี้เก็บเรียบร้อยนะครับ ราคาสามแสนกับเก้าพันบาทนะครับ อุปกรณ์ ยางใหม่แล้วก็ผานใหม่นะครับแล้วก็ใบดันใหม่นะครับตัวนี้ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับเดี๋ยวมาดูจอห์นเดียร์กันต่อนะครับ
ใบมีดใหม่ ใบมีดใหม่มันเลยจิก
จินจิก
มันจิกเกิน
เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องสามสูบนะครับ รุ่น ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับตัวนี้จดทะเบียนปีหกศูนย์นะครับ ใบดันขึ้นลงปกตินะครับฐานก็จะเป็น ฐานหกนะครับ อุปกรณ์ได้ใส่รถฟอร์ดได้นะครับเพราะว่าฐานใหญ่นะครับรถ เทียบรุ่นก็จะเป็น เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับของคูโบต้า เกียร์เป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับสี่เกียร์ถอยหลังแต่ว่า ถอยหลังเร็วนะครับไม่ได้ช้าเหมือนพวกคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับ อันนี้ ใช้งานก็เกียร์สามนะครับเกียร์สาม slow พวกเกียร์ high ส่วนมากเขาไว้วิ่งนะครับไถไม่ได้แต่ว่าคูโบต้าจะ ใช้งานเกียร์ high นะครับ ตัวนี้ใช้งานเกียร์สามนะครับไถเกียร์สาม คันนี้ก็โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ รถแห้งๆเดิมๆนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ การไถก็เข้าดีนะครับ ดินอันนี้ดินร่วนดินทรายนะครับ ดินทรายเข้าลึกนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ สามารถแอดไลน์ ขอรูปขอคลิปเพิ่มได้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ แห้งๆนะครับตอนนี้ อันนี้ แรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ ยางหน้าใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับพวก ล้อแน่นอยู่นะครับชุดโฟวินแน่นอยู่นะครับ กระบอกไม่ไม่ไม่รั่วนะครับ อ๋อมีซึมล้อนิดเดียวนะครับไอ้ตัวนี้ไม่ถือว่าหยดนะครับ ใช้งานได้บางที รถรถหมุนไปหมุนมาก็อาจจะมีซึมบ้างแต่ว่ามัน ไม่ถึงกับหยดนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับรถเดิมๆเครื่องเดิมๆ ไอระบายไม่มีนะครับ รถแห้งเดิมๆนะครับ ใต้ท้องก็แห้งๆนะครับ ไม่รั่วนะครับ ยางหลังไม่ค่อยสวยนิดนึงนะครับ เปลี่ยนยางหลังให้ด้วยเนี่ยราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็จะได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ถ้าเอาไปตามสภาพนี้ก็ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฐานก็ใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวดูหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำปกติอยู่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับคันนี้ หลังคาดีนะครับ ชุดเบาะชุดอะไรดีอยู่นะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ